บนถนนคนเถื่อน เจ้าแม่มาเฟียยังคงตักตวงผลประโยชน์ด้วยการบ่อนทำลายสันติสุขของสังคมอย่างไม่แคร์หล่อนผงาดอยู่บนอาณาจักรนักค้ายาเสพติดระดับประเทศ ทุกสายทุกแห่งธุรกิจซื้อขายผงนรกล้วนอาศัยหล่อนเป็นตัวกลางดำเนินกิจกรรม น่าแปลกที่หล่อนพ้นอุ้งมือกฎหมายมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ พฤติกรรมแสบสันของสี่สาวบนเส้นทางสู่ราชินีเถื่อนในยุทธจักรค้ายาเสพติด เจ้าแม่มาเฟียผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของสุริยัน ศักดิ์ไธสง ตอนที่ 12 ควีนใหญ่หยิบบุหรี่จุดสูบ สาวสองเลือดลุกไปคว้าขวดน้ำสีทองรินใส่แก้วเบียร์โดยมีพี่สาวรอบมองและถอนใจอยู่เงียบๆ ตี 3กว่าแล้วนะม้วย เพนอาทรยังห่วงใยไม่ได้ อย่าห่วงหนูเลยค่ะเราคือเพื่อนในยามที่ชีวิตมันเหงา ดึกดื่นคืนนี้รอยยิ้มของเพนอินทรีช่างเศร้าหมองนักสำหรับการจากม้วยมา กระนั้นควีนใหญ่ยังไม่ยอมกลับเข้าห้องคงอาศัยโซฟาในห้องรับแขกเอนกายพร้อมปิดเปลือกตาลงหายใจรวยรินจวบนิทราสนิท เสียงนาฬิกาตีบอกสัญญาณใกล้อรุณร่างกายในชุดนอนเคลื่อนไหวม้วยยืนทัศนาพี่สาวร่วมสาบานหลับสนิทอย่างอาลัยรักต่อมาหล่อนผ่านดวงตาไปมองเหล้าในแก้วกับในขวดอันว่างเปล่าที่สุดน้ำตาอดีตราชินีผงนรกก็ไหลพรากลงสองซี่แก้ม ตี 5ตรงสี่อนงภายในชุดไทยโบราณก้าวขึ้นสู่ดาดฟ้าชั้นบนโดยลุงเนโกยอดแหลมจัดเครื่องเซ่นและตั้งศาลชั่วคราวไว้เป็นที่เรียบร้อยการบวงสรวงสี่วีรสตรีไทยกล่าวนำโดยอีทหมอเหลง ทั้งสี่ควีนและเสือเฒ่าคุกเข่าลงและพูดตามอดีตครูไร้สิทธิ์และโรงเรียน ฟ้าใกล้สว่างกลุ่มกาแล็กซี่บนจักรวาลเคลื่อนหายไปตามกาล พักใหญ่ทั้ง5คนกลับลงมาพบ3อดีตม้าเหล็กที่ชั้นล่างและยังไม่ทันที่ใครจะเอ่ยวาจาใดหัวหมู่จงอางศึกเสนอตัวทันที น้องๆทุกคนงานนี้พวกพี่ขออาสาเป็นฝ่ายคุ้มกันหากเกิดกรณีฉุกเฉิน หัวคิ้วควีนใหญ่เลิกขึ้นเล็กน้อยพลางเปิดยิ้มให้อดีตทหารชาญสงคราม7ชีวิตภายในห้องอเนกประสงค์มองไปทางเพนอินทรีเป็นจุดเดียว ลุงเน่เสือเฒ่าฉากไปจัดการอาหารว่างรับแสงทิวาให้แก่ทุกๆคนสำหรับสาวรอยสักอินทรีนั้นไม่อาจให้คำตอบได้กระทันหันเพราะถ้อยคำหมู่เชิดกล่าวด้วยใจปรารถนาดีดังนั้นการตัดสินใจเอ่ยปากจึงลำบากใจแก่หล่อนอย่างยิ่ง ปัญญาก็คือปัญญาเมื่อเป็นคนจำต้องมีความคิดต้องรู้จักใช้ปัญญา เพนเป็นเพียงหนึ่งในสี่จึงต้องการขอความเห็นจากน้องอีทและทุกคนก่อนค่ะ หล่อนผ่านการตัดสินใจไปยังดาราหมอเหล่งอดีตครูพละสาวตอบทันควัน หนูคิดว่าพวกเราคงทำกันได้พวกเรา5คนใช่ไหม ม้วยไก่ซึ่งนั่งนิ่งขรึมมาตลอดลั่นคำและเสริม พี่ชายทุกๆคนโปรดให้ม้วยพูดบ้างได้ไหมคะหมู่เชิดผงกหัวเชิงรับโกเท่ายอดแหลมนำเสิร์ฟของว่างขั้นจังหวะแต่แม่สาวสองเลือดติดลมเอ่ยคำหนักแน่น ด้วยความจริง งานที่พวกมวยจะทำในวันนี้มันเป็นงานที่น้องสาวของพี่ๆต้องการพิสูจน์ว่าเรายังพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่เมื่อถึงเวลาและอีกประการหนึ่งมวยต้องการพูดให้ทุกคนรับรู้พร้อมกันว่าสำหรับงานนี้ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวมวยจำเป็นต้องอำลาจากทุกคนเพราะได้ตัดสินใจไปแล้วมวยจึงอยากทำงานเฉพาะเรา5คนค่ะ อดีตจงอางศึกทั้ง3คนนิ่งงันกระทั่งราชินีสองเลือดวางวจีต่อด้วยซุ้มเสียงเดิม ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่น้องๆต้องการจากพวกพี่คือคำอวยชัยเท่านั้นค่ะ จบถ้อยกระทงความควีนใหญ่หันไปทางเสือเฒ่าแล้วถามเสียงเข้ม รถที่หนูให้ลุงเหน่ไปติดต่อได้มาหรือยัง กำลังตรวจเช็คอยู่ที่ปั๊มเดี๋ยว2 โมงเช้าลุงไปเอาดีจ้ะส่วนพี่ๆเพนต้องขอขอบคุณเจตนาดีนี้ไว้ครั้งเพนหยอดเสียงนุ่ม เก่งฮิลแมนรถเช่าพาหนะกลุ่มทรชนไปจอดซุ่มยังจุดแรกคอยรถเบิกเงินจากธนาคารของบริษัทจำหน่ายเครื่องอะไหล่ยนต์ตั้งแต่9 โมงเช้าภายในรถนอกจากสี่สาวดาวปล้นแล้วยังมีเสือเฒ่ายอดแหลมทำหน้าที่โชเฟอร์อย่างเคร่งขรึม มวยไก่จ้องตาไม่กระพริบอยู่กับยานพาหนะนานาบนถนนสุขุมวิทฉับพลันเก๋งเอี่ยมอ่องสีดำเป็นมันวาววับเคลื่อนความโออาปรากฏตนให้ห้านักปล้นเห็นชัดตามวยไก่วางมือทาบบนหลังมือเพนอินทรีเป็นเชิงเตือน ทุกดวงตารับรู้ถึงเหยื่อที่กำลังขับเคลื่อนรถเข้ามายังลานที่จอดรถของธนาคารชายวัย40เศษผิวขาวเปิดประตูก้าวลงจากรถในมือขวาหิ้วกระเป๋าหนังใบขนาดย่อมมาพร้อมด้วย3ชายฉกรรจ์ ปืนนักปล้นได้รับการตรวจสภาพอีกครั้งระหว่างรอเหยื่อ มีใครไม่เข้าใจหน้าที่ตัวเองไหมเพนถามพอได้ยินทุกคนก้มหัวเชิงรับรู้ต่อคำถามนั้น เกือบครึ่งชั่วโมงจึงปรากฏโจทย์พากันเดินลงจากธนาคารตรงไปที่รถโกเท่าเบิกตาวาวจัดการติดเครื่องรถเคลื่อนรถช้าๆตามข้ามสะพานพระโขนงไปตามปกติ พอพ้นรัศมีสถานีตำรวจนครบาลพระโขนงได้ประมาณ500 เมตรพาหนะโจรก็พุ่งแซงขึ้นหน้าทันทีวิบตานั้นเสือเฒ่าโชเฟอร์แดนกักกันหักพวงมาลัยออกขวาตัดหน้ารถเก๋งดำจนเก๋งดำเบรกกระทันหันล้อรถบดถนนเสียงดังเสียดหู เสียงปืนทางฝ่ายรถบรรทุกเงินกัมปนาทขึ้นสองนัดติดต่อกันขึ้นมาก่อนโกเท่าพลาดท่าเจอคมกระสุนของฝ่ายคุ้มกันเข้าเต็มเป่าสี่ราชินีโผล่ออกจากรถปืนทุกกระบอกในมือแผดสนั่นเลื่อนลั่นประหนึ่งนรกแตก เท่ายอดแหลมถูกกระสุนปืนเข้าโดยบังเอิญที่ขมับขวาฟุบอยู่กับพวงมาลัยหมดลมเลือดสีแดงไหลอาบร่างเสียแล้วลุงสันติผลักร่างคนสนิทผู้ปราศจากลมหายใจให้ฟุบลงไปทางด้านซ้ายของรถแล้วพรวดเข้าสู่หน้าที่โชเฟอร์ในบัดดล ขณะนี้รถซึ่งมีลุงสันติเขาควบคุมตะบึงเลี้ยวไปยังแยกขวามือที่จะเข้าถนนสรรพวุธทหารเรืออันเป็นสถานที่สับเปลี่ยนรถของบรรดาสี่ทรชนสาวไอ้พรหมสาวกซึ่งนั่งรออยู่ในรถเห็นลุงหักพวงมาลัยเข้าเทียบมันกระโดดออกจากรถทันควันสี่ควีนเปลี่ยนรถตามแผนแล้ววิ่งรถสวนกลับไปยังที่เกิดเหตุเพื่อคืนลวงลังส่วนไอ้พรหมวิ่งไปที่รถมหาภัยแล้วขับเลี้ยวเข้าถนนสรรพวุธชนิดแข่งกันทำเวลา ภายในรถของสี่อนงไม่มีใครปริปากกระทั่งรถวิ่งผ่านที่เกิดเหตุเข้าเขตร้านเพนโชเฟอร์สาวจึงหยุดรถส่งสามควีนแล้วออกรถต่อเพื่อนำไปฝากไว้ยังปั๊มใกล้ๆกัน บนชั้น3ของร้านเสริมสวยผู้หญิงที่ชื่อเพน สามอดีตนักรบเจนสงครามลุกพรวดขึ้นยืนพร้อมกันเมื่อได้ยินเสียงฝีตีนก้าวหนักๆพอปะหน้าทรชนสาวหมู่เชิดตาไหวปากเหลวเอ่ยถามเสียงสถานเพนมีอะไรเกิดขึ้นลุงเน่ล่ะ ควีนใหญ่กระชากวิกออกโยนไปบนโซฟาพร้อมกระเป๋าบรรจุเงินใบใหญ่ เราเสียลุงเน่ไปแล้วน้ำเสียงแหบพร่าอีทหมอเร่งและลุงสันติดวงตาแดงก่ำหัวหน้าทีมงานปล้นตรงรีบไปที่ตู้เย็นหล่อนหยิบเบียร์ออกมาโยนไปยังสองสาวคนละขวดแล้วเผื่อตัวเองอีกหนึ่งขวดก่อนจะปิดตู้เย็นเสียงดังตึง ไม่มีใครรับรู้ถึงอารมณ์ร้ายลึกของเพนอินทรีที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ภายในห้องอเนกประสงค์คล้ายปราศจากผู้คนเพนเลี่ยงไปยืนจิบเบียร์รับลมที่หน้าต่าง หมู่เชิดหมู่ชาญและหมู่เถนพลอยทรุดลงนั่งลูดปากปิดสนิท เสียงฝีตีนก้าวเดินขึ้นบันไดดังเบาๆและชัดเจนขึ้นขณะที่หุ่นเพรียวลมของสาวสองเลือดปรากฏให้เห็น อดีตราชินีผงนรกยิ้มเหี้ยมๆกับพรรคพวกแทนสิ่งเงียบงันครู่หนึ่งสาวเจ้าผู้มาล่ากว่าทุกควีนก้าวอย่างพยายามบังคับซุ้มเสียง หนูเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลุงเน่ค่ะ ลมเย็นโกรกกรูเข้ามาทางหน้าต่างเป็นระยะระยะน้ำตาสาวเอ่อท้นแล้วค่อยๆไหลหยาดลงไปตามผิวแก้มขาวของม้วยไก่เพนอินทรีก้ำกลืนความรู้สึกไว้ก้าวเสียงกังวาน เรื่องการตายของลุงเน่อยู่เหนือความคาดหมายของเราแต่ชีวิตมันก็ต้องมีการลงทุนนะจ๊ะเมื่อโชคดีก็มีกำไรถ้าโชคร้ายเราก็ไม่ควรจะโทษกันนะ แต่ถึงอย่างไรหนูก็ละเมิดทำเกินเหตุที่ต้องฆ่านายประธานผู้จัดการที่นั่นพี่คิดว่าพี่น้องทุกคนของเราไม่ใช่คนโง่ทุกคนรู้อารมณ์ขณะฉุกละหุกที่เกิดขึ้นลุงเน่ถูกยิงต่อหน้าต่อตาใครจะทนได้จริงอยู่แม้มวยไม่ฆ่ามันแต่คิดหรือว่าจะไม่มีใครสักคนยิงมันโดยเฉพาะพี่พี่เพน หญิงสาวอุทานสาวรอยสักอินทรีตรึงร่างนิ่งอยู่ตรงหน้าต่างดุจเดิมรูปทรงองค์อรชรตั้งตรงแรงลมพัดปัดป่ายเส้นผมดำสนิทของสาวใหญ่พลิ้วไปมามวยสาวเดินไปทรุดยังเก้าอี้นวมอีกตัวควีนใหญ่อัฏฐาต่อโดยไม่หันมา นับตั้งแต่เราร่วมงานกันมาผู้ใหญ่อย่างลุงเหน่เป็นคนดีสำหรับพวกเราเพียงใดไม่ต้องมาแจงกันนักเลงรุ่นแกมีหรือจะยอมอยู่กับพวกเราอย่างลูกน้องหรือคนรับใช้แต่แกกลับอยู่กับปฏิบัติพวกเราไม่ต่างจากลูกหลานคอยปกป้องชีวิตและผลประโยชน์กระทั่งถึงวาระสุดท้ายดังนั้นในตอนสับเปลี่ยนรถน่ะพี่เลยสั่งให้ไอ้พรหมมาเผารถพร้อมศพลุงเหน่เท่าที่โอกาสอำนวยทันทีเพราะพี่หมดทางที่จะนำศพแกมาเผาตามประเพณี ลุงสันติกี่หน้าอ่อนค่อยๆลุกขึ้นแล้วเดินไปเอื้อมมือแตะแขนราชินีสองเลือดแต่เบามือสองสาวคล้ายผสานและผนึกใจกันด้วยดวงตา อีทหมอเหร่งลิ้นลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกเมื่อทุกสิ่งดำเนินไปฉันพี่น้อง ความเงียบครอบครองพื้นที่อเนกประสงค์หลังอุทกวาจานั้นดั้งเดิม เวลาถ้อยคำและกิริยาได้สร้างปฏิสัมพันธ์มากกว่าการทำลายควีนใหญ่ละจากหน้าต่างหันกลับมาพลางพริ้มตาหลับถอนหายใจลึกๆครู่เดียวสาวใหญ่เอ่ยขึ้นด้วยเสียงเรียบๆใครมีอะไรค้างๆในใจพูดกันออกมาเลยนะอย่าเก็บไว้ในใจเพ้นหมายถึงหมู่เชิดหมู่ชาและหมู่เถนด้วยนะคะ ทหารเก่าในอดีตที่ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรห้อยท้ายย่อมไม่มีปัญหาประชาธิปไตยของกลุ่มชนเถื่อนจึงดำเนินไปตามครรลองสาวรอยสักอินทรีเปิดยิ้มนิดหนึ่งแล้วจึงก้าวไปทรุดนั่งบนเก้าอี้ตัวเดิมหันหน้าไปยังม้วยไก่แล้วกล่าวเสียงใส ม้วยเคยพูดว่างานนี้เสร็จน้องจะแยกตัวใช่ไหมค่ะ